เจ้ากระดิ่งทองนะครับ พ่อคูอ่างตลอด หนุนอ่างอาชีพครับสองกกแกมครับพ่อครับ แม่ก็คูอ่างครับสองสามคำครับ ตอนนี้กำลังลุ้นคอกที่สองนะครับ ไข่สองไข่แล้วนะครับ ลูกชุดแรกนะครับ วัยยี่สิบสี่วันนะครับ จับแยกออกจากพ่อจากแม่แล้วนะครับ สายคูอ่างนะครับ คอกแรกนะครับ วัยยี่สิบสี่วัน ฝากติดตามด้วยนะครับ